ลักษณะข้อสอบก็จะคล้ายๆรูปแบบนี้นะคะ แน่นอนเห็นแบบนี้นะจ๊ะ ลากจ้ะ ลากเส้นขนาน1เส้นนะคะ ให้ ขนานกับเส้น AB และเส้น DE นะคะ พี่ปั้นก็ทำเป็นจุด เส้นประนะคะทำเป็นเส้นประสีแดงๆแบบนี้นะคะ เอาล่ะ นะคะแล้วเราก็ใช้กฎมุมแย้งนะคะ ให้น้องสังเกตนะคะว่ามุม 24 ตรงนี้ค่ะมันจะเป็นมุมแย้ง กับมุม C ที่เป็นส่วนด้านบนเล็กๆตรงตำแหน่งนี้นะคะ โอเคเราเขียน 24 ลงไปเลยนะคะ ตามนี้ซึ่งใช้กฎตามมุมแย้งนะคะ น้องๆจะเห็นว่า มุมเวิ้งใหญ่ตรงนี้ค่ะ166 องศา หักด้านบนไปแล้ว 24 นะคะ เพราะฉะนั้นจะเหลือมุมที่เป็นส่วนด้านล่างคือ 142 องศา นี่นะคะคือมุมที่เป็นส่วนด้านล่าง เอาล่ะพี่ปั้นให้สังเกตค่ะ มุมส่วนที่เป็นด้านล่างซึ่งมีค่า 142 เนี่ยค่ะ ให้ใช้กฎ ตามที่เป็นทฤษฎีที่พี่ปั้นเขียนไว้นะคะก็คือ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะคะรวมกันได้ 180 องศา ก็คือว่าเรามีเส้นขนาน2เส้นนะคะก็คือเส้นป่าสีแดงนะคะแล้วก็เส้น DE อันนี้คือคู่ขนานกัน มีเส้นตรงลากตัดผ่าน1เส้น มุมที่อยู่ภายใน นะคะที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดก็คือเจ้า 142 กับ x นั่นเอง โอเคนะคะ 142 บวก x อะค่ะ มันจะได้ค่า 180 จ้ะ ทีนี้ว่า เราอยากทราบว่า x น่ะมีค่าเท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้เป็น x เอา 180 ไปลบ 142 นั่นเอง x ก็จะมีค่าเป็น 38 องศา แบบนี้นะคะ